สวัสดีค่ะได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกับ NineEntertain Weekend กันแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับใบเตยพรปจีค่ะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงให้ได้ดูกันแบบไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสังกัดนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณผู้ชมได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวแน่นอนค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กันเลยนะคะ ยังคงเป็นความสนใจค่ะสำหรับเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวของหนุ่มปีเตอร์คอปเดเรนดอลกับแฟนสาวนอกวงการนะคะ ที่ยอมเปิดเผยความรู้สึกกับ NineEntertain ค่ะ ในขณะที่มาบันทึกเทปรายการ Mom Club ของช่อง MCOT Family เมื่อค่ำวานนี้นะคะ ส่วนเธอจะว่ายังไงบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ดูท่าเรื่องราวชีวิตรักของนักร้องปากกว้างปีเตอร์คอปเดเรนดัลและภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์จะยังไม่มีบทสรุปง่ายๆค่ะ เพราะหลังจากที่สาวพลอยโพสต์ภาพอุ้มลูกชาย2คน พร้อมข้อความขอร้องให้คุณพ่อปีเตอร์กลับบ้าน คนในโลกโซเชียลต่างก็พยายามขุดคุยว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ปีเตอร์หายหน้าไปหลายกระแสพุ่งไปที่เรื่องมือที่
ตอนนี้
3 ของปีเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นพริตตี้อักษรย่อบอใบไม้ที่บุรีรัมย์รวมถึงสาวสวยในแก๊งบิ๊กไบค์ของหนุ่มปีเตอร์ ซึ่งวันนี้ปีเตอร์ได้เผยสั้นๆกลางรายการหนึ่งว่า เรื่องส่วนตัวขอไปเคลียร์กันที่บ้าน พร้อมออกปากคนอื่นไม่ต้องช่วยเคลียร์เพราะเรื่องไปกันใหญ่แล้วล่ะค่ะ
ยังไงถ้าผมทำอะไรที่แบบว่าเป็นเรื่องที่มันผิดนะครับในสายตาของประชาชนเพราะผมเป็นคนของประชาชนนะครับก็อันนี้ผมขอโทษนะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยผมคงต้องเคลียร์ที่บ้านนะครับ
ก่อนจะปรากฏตัวอีกครั้งบ่ายวานนี้ เพื่อให้ NineEntertain ได้สัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับหนังลัติจูดที่ 6 ที่เขาแสดงนำร่วมกับนางเอกดีกรีอดีตนางสาวไทยโบลิ่งปริศนา โดยยืนยันไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวค่ะ
ไม่ เอาที่ ไม่เอา ตอนนี้ผมปฏิเสธคนอื่นไปแล้วมันต้องไม่งั้นมันลำเอียงไงครับไม่ได้
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจร่วมขายบัตรหนัง ปีเตอร์ก็รีบพุ่งตัวออกไปทางทางออกพิเศษ และขึ้นรถกลับทันที ปล่อยให้สื่อหลายสิบชีวิตต้องไปรอเก้ออีกครั้งค่ะ ฟากภรรยาลูกสองพลอยพลอยพันธ์ก็เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับทีมข่าว NineEntertain ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่าไม่สามารถพูดถึงรายละเอียดได้ เพราะจะกระทบอีกฝ่าย แต่ยืนยันว่าตอนนี้เธอพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุข ด้วยการเลี้ยงดูลูกน้อย2คน คือน้องแพนเตอร์วัย1 ขวบ 4 เดือน และน้องผูม่าวัย2 เดือนพร้อมกล่าวถึงสามีปากกว้างสั้นๆว่ายังไม่ได้ติดต่อพูดคุยกัน แต่ลึกๆแล้วก็อยากให้เรื่องทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะ
สภาพจิตใจตอนนี้ ก็โอเคนะคะ พยายามใช้ชีวิต ทุกวันให้มันมีความสุขอะค่ะ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกด้วย เราอยู่กับลูกเนี่ย เราจะไม่ให้เขาเห็นความทุกข์เรา หรือว่า เราพยายามจะแบบ ถ้าเผื่อว่ามีอะไรเนี่ย เราก็ จะเหมือนเฟดตัวไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้คนอื่นที่เขาจิตใจเบิกบานมาช่วยดูแลลูกแทน ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจดี แล้วก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ที่อย่างเช่นแบบช่วยเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เราก็อยากให้เด็กๆเนี่ยมีความสุข แล้วก็ไม่รู้สึกถึงอะไรที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ
มีการติดต่อพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะ ค่ะแต่ว่าก็อนาคต ก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องคุยกันอยู่แล้วจะอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอะค่ะพลอยเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเราทำดีเราเป็นคนดีนะพี่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็
คุณแม่ลูกสองยังฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เธอฝ่าฟันวิกฤตชีวิตครอบครัวในครั้งนี้
พยายาม ให้มัน เราคิดว่ามันจะดีอะค่ะพี่แน่นอนอยู่แล้ว
พร้อมเอ่ยปากขอเดินหน้าทำงานหาเงิน ทั้งธุรกิจส่วนตัวอย่างผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก รวมถึงวอนขอโอกาสทำงานในวงการบันเทิง เพื่อ make money เป็นค่านม และเตรียมไว้เป็นค่าเล่าเรียนลูกๆ ในสภาวะที่ยังไม่มีการคลี่คลายความสัมพันธ์กับสามีที่ชื่อปีเตอร์คอปไดเรนดอลค่ะ